สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ในนามของโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรี
ขอเชิญชวนชาวจังหวัดจันทบุรี และผู้ที่รักสุขภาพทุกท่าน รวมทั้งพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ชาวฟ้าเหลืองทุกคนครับ
มาร่วมกันแสดงพลังความสามัคคีครั้งประวัติศาสตร์ ในกิจกรรมเดินวิ่ง 111 ปี โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี เราน้องพี่ผูกไมตรีมีสุขใจ
วันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม 2565 ทุกท่านสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ที่ www.bj.ac.th เพื่อสร้างบุญสร้างกุศลให้กับเด็กๆด้วยกันนะครับ
สามารถร่วมสมัครในระยะทาง 3.9 5.9 และ 10.9 หรือจะเมตตาสมัคร VIP พวกหนูก็ยินดีมากๆนะคะ
มาร่วมบุญด้วยกัน มาออกกำลังกายด้วยกัน และมาแสดงความสามัคคีด้วยกันนะคะ
111 ปี โรงเรียนเบญจมราชูทิศ จังหวัดจันทบุรี
เราน้องพี่ผูกไมตรี
ผูกไมตรี
มีสุขใจ แล้วพบกันนะคะ